สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการช่วยคิดช่วยทำ ดำเนินรายการโดยถวิล สุวรรณมณี
สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ เสนอรายการวิทยุเกษตรแนวใหม่เพื่อช่วยกันระดมความคิด ร่วมแรงร่วมใจแลกเปลี่ยนสนทนาปัญหาการเกษตร บอกเล่าภูมิปัญญาชาวบ้านผ่านทางคลื่นวิทยุสู่ชุมชนระดับรากหญ้า พัฒนาสังคมไทย รายการช่วยคิดช่วยทำ รายการที่ส่งเสริมภูมิปัญญา พัฒนาคุณภาพชีวิต ดำเนินรายการโดยถวิล สุวรรณมณี
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการช่วยคิดช่วยทำกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์โดยกระผมถวิล สุวรรณมณีและทีมงานยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการณ บัดนี้ครับรายการช่วยคิดช่วยทำจะเสนอผลงานทางวิชาการองค์ความรู้สู่เกษตรกรองค์ความรู้ที่ทรงคุณค่าภูมิปัญญาจากเกษตรกรไทยผลงานวิจัยจากนักวิชาการครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งภาครัฐและเอกชนนำเสนอนักวิจัยชาวบ้านนักวิชาการเท้าเปล่าผ่านรายการนี้
ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่คือรายการช่วยคิดช่วยทำนะครับกับกระผมถวิล สุวรรณมณีซึ่งดำเนินรายการวันนี้เราก็จะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของสาขาพืชอีกนะครับภาคการเกษตรของประเทศไทยโดยเฉพาะสาขาพืชนั้นประเด็นสำคัญที่เกษตรกรไทยประสบปัญหาในเรื่องของโรคพืช ในเรื่องของศัตรูพืช ซึ่ง ทำให้ผลผลิตทำให้การใช้สารเคมี เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าจะต้องมาต่อสู้กับเรื่องของโรคพืชเรื่องของศัตรูพืชเนี่ยมากมายทีเดียวครับ วันนี้โลกใบนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ไปคิดค้นในเรื่องที่จะทำอย่างไรที่จะให้ลดสารเคมีลงทำอย่างไรที่จะให้ศัตรูพืชเหล่านั้นเนี่ยไม่มาทำลายพืชของเกษตรกรซึ่งเป็นต้นทุนที่สูงมาก วันนี้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ได้ มีการวิจัยศึกษาทดลองในเรื่องนี้ นักวิทยาศาสตร์ไทยก็เช่นเดียวกันได้มีการศึกษาทดลองในเรื่องนี้แล้วก็คนไทยก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้ในระดับปริญญาเอกในระดับสูงๆเพื่อที่จะนำมาใช้ในประเทศไทยแล้วก็ได้นำมาใช้แล้วได้นำมาใช้ได้ระดับหนึ่งก็คือได้ศึกษาวิจัยในเรือนทดลองแต่ไม่สามารถจะไปศึกษาวิจัยในภาคปฏิบัติคือในภาคสนามได้ นี่คือประเด็นปัญหาสำคัญที่ ประเทศทั่วโลกวันนี้ต่างชาติเขาได้ศึกษาทดลองในแปลงทดลองแล้ว แล้วก็ได้ทำในเชิงพาณิชย์กันแล้วนะครับแต่ประเทศไทยสะดุดหยุดยั้งอยู่กับการต่อต้านของกลุ่มบุคคล จึงไม่สามารถที่จะขยับขับเคลื่อนขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เทคโนโลยีที่ผมได้เล่าให้ฟังเรื่องนี้แหละครับที่ว่ามันมีศัตรูพืชเข้ามารบกวนเนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้ก็เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีชีวภาพนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะได้ไปพูดคุยกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งก็ ท่านก็ อยู่ที่ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนซึ่งก็ได้ศึกษาเรื่องนี้และมีการวิจัยทดลองเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับเลยจะได้มีโอกาสไปถามท่านในยุคปฏิรูป ประเทศไทยวันนี้มีความเห็นเป็นอย่างไรเราไปพบกับรองศาสตราจารย์เสริมสิริจันเปรมขณะนี้อยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์เสริมสิริครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณถวิล
ครับโอ้ต้องขอขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับก็ในสิ่งที่ผมได้เกริ่นนำมานี่นะครับวันนี้เนี่ยซึ่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการศึกษาวิจัยมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าหยุดอยู่ตรงกลางที่ไม่สามารถจะ ศึกษาวิจัยต่อได้นะครับ อาจารย์มองภาพตรงนี้เป็นอย่างไรว่า สิ่งที่เราจะต้องผลักดันเข้าไปในสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าในยุคปฏิรูปเนี่ยอาจารย์มองเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในประเด็นที่อาจารย์กำลังศึกษาวิจัยอยู่วันนี้ครับ
ค่ะถ้าเป็นประเด็นเรื่องพืช GMO เนี่ยนะคะ เราต้องมาดูกันก่อนว่าเราจะอยู่กันแบบดั้งเดิมสมัยโบราณได้หรือไม่ ในสภาวะของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะประชากรโลกก็เพิ่มมากขึ้นคนก็ต้องการที่อยู่อาศัยเขตเมืองก็ขยายออกไปพื้นที่อยู่อาศัยต้องมากขึ้นโลกของเราไปเท่าเดิมค่ะพื้นที่ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นนั้นคนมากขึ้นพื้นที่อยู่อาศัยมากขึ้นพื้นที่เกษตรก็ต้องมากขึ้นเพื่อที่จะผลิตอาหารให้ รองรับประชากร ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะคะแต่พื้นที่บนโลกเท่าเดิมนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ก็คือ ภาคเกษตรกรรมเนี่ยก็บุกรุกเข้าไปใน เขตป่าสงวนอย่างที่เห็นเป็นปัญหากันอยู่ทุกวันนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่าต้องการพื้นที่มากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่หาทางเพิ่มผลผลิตต่อพื้นที่ เหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก นั้น นักวิทยาศาสตร์ช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็มีการคิดค้นประดิษฐ์พืชพันธุ์ใหม่ๆออกมาเพื่อให้มันทันต่อการ ความต้องการของสถานการณ์โลกทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์แต่ว่าด้วยข้อจำกัด ของพันธุกรรมที่มีอยู่ ในปัจจุบันเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ย โลกเปลี่ยนเร็วมากทำให้ข้อจำกัดด้านพันธุกรรมที่เรามีอยู่เดิมเนี่ย เป็นอุปสรรคสำคัญในการปรับปรุงพันธุ์ ก็มีการคิดค้นเทคโนโลยีที่จะ เอาพันธุกรรมจากแหล่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากสัตว์จากจุลินทรีย์จากอะไรก็แล้วแต่ที่มีเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในโลกเนี่ย เอาเข้ามาใส่ไว้ในพืชเพื่อจะทำให้พืชของเราเนี่ย สามารถจะทนทานต่อสภาพแวดล้อมสามารถจะ สู้รบปรบมือกับ โรคแมลงที่มัน นับวันจะรุนแรงมากขึ้นตรงนี้ได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เราเนี่ยมองว่ามันจำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยน นะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
ครับอาจารย์
ในกรณีของ ที่เป็นที่รู้จักกันตอนนี้ก็เอายกตัวอย่างเช่นยีน BT นะคะ
ครับ
BT เนี่ยยีนตัวเนี้ยไม่มีอยู่ใน พืชไม่เคยมีนะคะ แต่มีอยู่ในจุลินทรีย์ ไม่ว่าเราจะปรับปรุงพันธุ์โดยวิธีการผสมพันธุ์กับพืชชนิดไหนๆก็แล้วแต่เราไม่สามารถจะเอายีนเนี้ยมาใส่ไว้ในพืชได้เลย ยีน BT เนี่ยมีประโยชน์ตรงที่เขาจะฆ่าหนอน เวลามียีนตัวนี้อยู่ในพืชนะคะแล้วมีพวกหนอน แมลงที่เป็นที่มีตัวอ่อนเป็นหนอนมากัดกินเนี่ยนะคะหนอนนั่นก็จะตาย แต่มนุษย์เราเนี่ย กินพืชที่มียีน BT แล้วไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราไม่มีเอนไซม์ที่จะไปย่อย ไม่มีน้ำย่อยที่จะไปย่อยยีน BT ให้มันออกมาเป็นพิษแต่หนอนเนี่ยเขามีเพราะนั้นพอเขากินไปปุ๊บน้ำย่อยในตัวเขาก็ไปย่อยยีนตัวเนี้ย แล้วก็ออกมาทำลายตัวหนอนเอง
ครับ
พอเรามี BT ซึ่งเรามาจากจุลินทรีย์นะคะเชื้อรา บาซิลัสนะคะ ก็ เราก็สามารถที่จะ มี เหมือนกับยาฆ่าแมลง ธรรมชาติ ยาฆ่าหนอนธรรมชาติอยู่ในต้นพืชเลยเราก็ไม่จำเป็นต้องฉีดพ่นนะคะผลผลิตก็ได้มากขึ้น เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมก็ลดลงนะคะอันนี้ก็คือเทคโนโลยีของ การสร้างพืช GM ที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะเพราะฉะนั้นข้อจำกัดที่ว่ายีนเหล่านี้ไม่มีอยู่ในพืชเนี่ย หายไปหมดนะคะ
ครับ
อีกตัวอย่างหนึ่งนอกจากยีน BT อย่างเช่นยีนทนแล้งค่ะมันอาจจะมาจาก สิ่งมีชีวิต ที่อยู่ในสภาพที่ทนร้อนทนแล้งได้มากๆหรือว่ายีนทนเค็มนะคะอาจจะเอามาจากสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ในทะเลก็ได้ นะคะฉะนั้น เราสามารถที่จะ ก้าวข้าม พันธุกรรมเบื้องต้นไปได้เลยนะคะเมื่อไหร่ที่เราพบว่ามียีนที่เราต้องการอยู่ไม่ว่าจะอยู่ในสิ่งมีชีวิตไหนเนี่ยเราสามารถที่จะเอาย้ายเข้ามาในต้นพืชของเรานะคะ ในอนาคตเนี่ยบ้านเรายิ่งร้อนยิ่งแล้ง ยิ่งทางอีสานพอเจอสภาพร้อนสภาพแล้ง ตามมาด้วยดินเค็มนะคะพอน้ำระเหยขึ้นไปน้ำในดินระเหยขึ้นก็พาเอาชั้นเกลือขึ้นมาบนผิวหน้า พืชก็ตายหมด
ครับ
พืชปัจจุบันนี้เนี่ยพอหน้าแล้งสภาพ น่าสงสารมากนะคะโดยเฉพาะทางอีสานเราเนี่ยว่าเกลือในชั้นดินข้างใต้ก็ขึ้นมา ตื้นขึ้นนะคะ
ครับ
พืชก็ไม่สามารถจะทนดินเกลือได้นั้นถ้าเราไม่ได้มองว่า BT เพียงอย่างเดียวในอนาคตทางภาคอีสานเราอาจจะต้องมองพืชที่ สามารถจะทนแล้งทนเค็มได้มากขึ้นนะคะไม่งั้นเราก็ต้องอยู่กับสภาพที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะอยู่อย่างไรนั่นคือคำถามนะคะ
ครับ โอ้ตรงนี้เนี่ยได้ความรู้มากเลยจริงๆอาจารย์ครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มีการศึกษาทดลองกันไประดับหนึ่งสิ่งที่ศึกษาทดลองกันไประดับหนึ่งที่ผมอ้างถึงในโรงเรือนนะครับ เราก็ ถือว่าระดับนี้เนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วเพียงแต่รอในภาคสนามทีนี้อาจารย์มองอย่างไรครับมันไม่ออกกับผลักไม่ออกที่จะไปทำในภาคสนามได้ ในยุคปฏิรูปเนี่ยคิดว่าถ้าจะมีการปฏิรูปเนี่ยมันจะได้อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
คือต้นพืชที่เราศึกษาเราวิจัยกันมาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นจริงๆเนี่ยอย่ามองว่าพืชพันธุ์ที่เป็นพืช GM พวกนี้เป็นพืชพันธุ์ของต่างชาติอย่างเดียวมันมีพืชพันธุ์ที่เป็นผลผลิตเป็นฝีมือของคนไทยอยู่หลายพันธุ์ด้วยกันนะคะเราก็ขาดโอกาสในการทดลองลงไปในพื้นที่จริงเราเอาต้นไม้เอามะละกอต้นใหญ่ๆมาปลูกไว้ในกระถางอยู่ในโรงเรือนแล้วไม่สามารถจะบอกได้เลยว่ามะละกอต้นนั้นเนี่ยเจริญเติบโตในสภาพธรรมชาติเป็นยังไงตัวดิฉันเองเนี่ยทำเรื่องกล้วยไม้แม้ว่าจะอยู่ในโรงเรือนได้แต่ด้วยข้อกำหนดของโรงเรือน ที่จะต้องดูแลพืช GM เนี่ย ร้อนมากนะคะเดินเข้าไปเนี่ยกลางวันไม่กล้าเข้าไปทำงานเพราะกลัวจะเป็นลมอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นต้นไม้อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถจะเจริญเติบโตได้เต็มที่นั้น เราก็ไม่สามารถที่จะประเมินศักยภาพของต้นไม้ได้งั้นงานวิจัยเราเนี่ยยังไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ เรามักจะพูดกันเสมอๆว่าถ้ายอมให้ปลูกพืช GM ในการทดลองภาคสนาม จะมีปัญหานู่นนี่นี่นั่นตามมาแต่สิ่งที่เราไม่เคยได้คิดหรืออาจจะไม่เคยได้มองนะคะก็คือในเรื่องของค่าของการเสียโอกาสมันเป็นตรงกันข้ามกับค่าที่เราบอกว่า ถ้าเราทำ จะเกิดผลเสียอย่างไรบ้างแต่เราไม่เคยตั้งคำถามว่าถ้าเราไม่ทำเราจะเกิดผลเสียอย่างไรนะคะ ประเทศไทยเนี่ยถ้าเทียบกับฟิลิปปินส์สมัยก่อนเนี่ย เราทำ GM มาก่อนฟิลิปปินส์นะคะสมัยแรกๆฟิลิปปินส์ต้องมาดูงานบ้านเราเดี๋ยวนี้เราต้องกลับกันค่ะเราไปดูงานบ้านเขานะคะดูงานการทดสอบ ภาคสนามที่บ้านเขาฉะนั้นอย่ามองว่า งานวิจัยพืช GM มีแต่ของฝรั่งมีแต่ของต่างชาติที่จะเอาเข้ามาแล้วสร้างปัญหาให้บ้านเราของเราเองก็มีนะคะงานวิจัยเราทำได้ไม่แพ้ต่างชาตินะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถจะทำเองได้เมื่อเราทำเองได้เราสามารถที่จะเลือกว่าเราจะทำอะไร ที่จะเหมาะกับประเทศเราเหมาะกับการใช้ประโยชน์ในบ้านเราแต่ถ้าเราไม่ทำเองเราก็ในที่สุดเนี่ยดิฉันเชื่อว่าเราก็จะต้องใช้พืช GM ไม่วันใดก็วันหนึ่งในเชิงการค้านะคะแล้วพอถึงวันนั้นถ้าเราไม่ทำไว้เราไม่มีสิทธิ์จะเลือกนะคะ เราจะต้องใช้สิ่งที่ ต่างชาติเขาทำไว้นะคะเพื่อการแข่งขันเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะนั้น นักวิจัยไทยเนี่ยทำกันมาหลายสิบปีแล้วค่ะ แต่ว่าโอกาสในการพัฒนาเนี่ยมันยังไม่ไป ถึง จุดที่สามารถจะประเมินพืชในสภาพธรรมชาติได้นะคะยังคง พืช GM เนี่ยยังคงถูกกักเก็บอยู่ในโรงเรือนร้อนๆแคบๆโรงเรือนก็สภาพ ปิด เต็มที่นะคะเพื่อไม่ให้มีอะไรผ่านเข้าผ่านออกได้เนี่ยเพราะฉะนั้นสภาพแบบนี้กับในประเทศไทยเนี่ยไม่เอื้อให้พืชเจริญเติบโตได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าขาด
ครับ
การอนุญาตให้ทำการทดลองภาคสนามได้เนี่ย งานวิจัยของเรา อย่างที่บอกนะคะหลายๆคนพูดก็บอกว่างานวิจัยทำแล้วก็ขึ้นหิ้ง
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้งานวิจัยตรงนั้นขึ้นหิ้งเพราะว่า
อืม
ไม่ได้ มีโอกาสที่จะเอามาประเมินศักยภาพว่ามันจะใช้ได้จริงจะต้องปรับปรุงตรงไหนเพิ่มเติมนะคะอันนี้คือประเด็นที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าถ้าใช้คำว่าล้าหลังนี่จะรุนแรงไปไหมนะคะแต่เราอยู่ในข่ายนั้นจริงๆนะคะ
ครับ อยู่ในข่ายครับอาจารย์ก็ มีคนก็พูดแล้วที่อาจารย์ไม่ได้พูดเนี่ยแต่ว่ามีคนทั้งหลายเกษตรกรทั้งหลายเนี่ยได้พูดอย่างนี้จริงๆบอกว่าล้าหลังล้าหลังแล้วเพราะเนื่องจากว่าเขาได้ไป ดูงานกันที่ในนานาชาติในต่างประเทศเช่นอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นะครับเขาก็ยัง คิดว่าเราเนี่ยล้าหลังเพราะว่าเราไปตอบคำถามของคนฟิลิปปินส์ของชาวอินโดนีเซียว่าทำไมประเทศไทยไม่ทำต่อนะทั้งที่ว่างานวิจัยเนี่ยมันเดินอยู่แล้วนะทีนี้เนี่ยจะถามอาจารย์อย่างนี้นะว่าไอ้พืชวันนี้นี่ที่เราทดลองในโรงเรือนเนี่ยซึ่งมันถูกกักขังและเก็บอยู่ภายในโรงเรือนแน่นอนทีเดียวนะครับลมฟ้าอากาศอะไรต่างๆการระบายอะไรก็ไม่ดีเท่าที่ควรเลยทีนี้ก็คงจะเป็นความอึดอัดใจของนักวิจัยเหมือนกันว่าเมื่อไหร่ที่จะออกไปทดสอบข้างนอกนะถ้าดูพืช ถ้าดู การทดสอบข้างนอกได้เนี่ยอาจารย์คิดว่า คาดหมายเป็นยังไงครับจะเห็นว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงในการเจริญเติบโตของมันประกอบกับสิ่งที่ประสบการณ์ที่อาจารย์ได้ไปดูในนานาชาติมาด้วยเนี่ยครับ
จริงๆเนี่ยนะคะก่อนที่จะนักวิทยาศาสตร์คนไหนที่ปรับปรุงพันธุ์เนี่ยก่อนที่เขาจะปล่อยพันธุ์ออกไปให้เกษตรกรปลูกเนี่ยเขาจะต้องไปปลูกทดสอบในภาคสนามซะก่อนนะคะอันนี้เป็นวิธีปฏิบัติโดยมาตรฐานของนักปรับปรุงพันธุ์เพื่อที่เราจะรู้ว่าต้นพืชของเราเนี่ยอยู่ในห้องปฏิบัติการมันเป็นแบบนึงอยู่ในโรงเรือนมันเป็นแบบนึง
ครับ
ถ้าออกไปอยู่ในสภาพแวดล้อมสภาพเดียวกับที่เกษตรกร ปลูกพืชอยู่เนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง เราไม่สามารถที่จะปล่อยพันธุ์ออกสู่เกษตรกรได้เลยถ้าไม่ผ่านการทดสอบภาคสนามเพื่อดูว่าเขาดีจริงไหมนะคะฉะนั้นอันนี้เป็นมาตรฐาน ปฏิบัติของนักปรับปรุงพันธุ์พืชนะคะถ้าเป็น นักปรับปรุงพันธุ์พืชทางพืชไร่เนี่ยเขาก็จะต้องไปทดสอบ location ทดสอบพื้นที่ทำในพื้นที่ภาคเหนือเป็นยังไงภาคอีสานเป็นยังไงดูว่าต้นพืชของเราเนี่ยสามารถจะใช้ได้กับพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคไหมนะคะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นไม่ว่าจะเป็นงานปรับปรุงพันธุ์ด้านไหนจำเป็นต้องมีการทดสอบภาคสนามทั้งสิ้นนะคะก่อนที่จะปล่อยพันธุ์ออกไปทีนี้ถ้าเรามีพันธุ์พืชที่เป็นพืช GM อยู่แล้วเราไม่ได้รับการทดสอบภาคสนามข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะคะ ตอนณขณะปัจจุบันนี้เรามีข้อมูลที่ยืนยันความปลอดภัยจะไม่มี เราได้ทดสอบในระดับโรงเรือนแล้วนะคะว่า ต้นพืชของเราเนี่ยไม่สามารถจะส่งถ่ายยีนที่มีอยู่ในต้นของเขาเองเนี่ยไปให้ต้นพืชรอบข้างให้จุลินทรีย์หรือว่า ให้ กับ พืชที่มาปลูกตามหลังนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เรายืนยันกันมาแล้วมีผลทดสอบในห้องปฏิบัติการดังนั้นผลตรงนี้นะคะเราจะ สามารถจะบอกกับผู้ที่เกี่ยวข้องได้ว่า มันมีความปลอดภัยสูงมากในการที่เอาไปใช้
ครับ ครับอาจารย์ครับ
การทดสอบภาคสนามซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทำให้งานปรับปรุงพันธุ์เนี่ยมันไปสู่จุดหมายปลายทางค่ะ
ครับ ครับผมครับครับอาจารย์ครับก็เป็นหน้าที่สุดท้ายอยากจะให้อาจารย์ได้ทิ้งท้ายเอาไว้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องคุยกันต่อในวันพรุ่งนี้เนื่องจากว่า วันนี้เวลามีน้อยนะแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์มองในตอนนี้แหละว่าในยุคปฏิรูปตรงนี้เนี่ย มีความคาดหวังอย่างไรความคิดเห็นอย่างไรที่จะ พัฒนาผลักดันให้พืชเทคโนชีวภาพเนี่ยได้นำไปสู่ การทดสอบภาคสนามได้
จริงๆนักวิทยาศาสตร์นักปรับปรุงพันธุ์พืชเนี่ยคาดหวังมานานแล้วนะคะ
ครับ
เราหวังมาเป็น10 ปีแล้วนะคะว่า
อืม
จะได้ทำงานภาคสนามความพร้อมของเรามีอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะด้วยนโยบายหลายๆอย่างนะคะที่เป็นข้อจำกัดทำให้เราไม่สามารถที่จะลงไปทดสอบภาคสนามได้ฉะนั้นในยุคที่ มีการ ที่มีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านให้เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยนะคะอะไรที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นในสมัยนี้หลายเรื่องมาแล้วนะคะ พวกเราเองก็หวังว่าเราจะได้เห็นการยอมรับให้ออกไปทดสอบภาคสนามซึ่งการทดสอบภาคสนามเนี่ยนะคะก็ไม่ใช่ว่าไปปลูกแล้วปล่อยปละละเลยนะคะมันจะมีข้อกำหนดอยู่ว่าจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างจะต้องมีการระแวดระวังอะไรยังไงบ้างข้อกำหนดมีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้รับอนุญาตให้ลงไปทำเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความหวังลึกๆนะคะตอนนี้ค่อนข้างลึกของนักปรับปรุงพันธุ์พืชว่าเราอยากให้งานที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยสามารถออกสู่มือเกษตรกรได้นะคะซึ่ง
ครับ
การทดสอบภาคสนามเป็นความหวังนะคะที่เราคงต้องฝากไว้กับรัฐบาลยุคปฏิรูปนี้นะคะว่าจะมองเห็นความสำคัญตรงนี้ของงานวิจัยตรงนี้หรือเปล่ามองเห็นความเสียหายที่เกิดจากการเสียโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับผม
ดิฉันอยากจะขอย้ำเรื่องความเสียหายของการเสียโอกาสในการแข่งขันนะคะ
ครับผมครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เสริมสิริอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับนี่คือรองศาสตราจารย์เสริมสิริจันทร์เปรมครับจากภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับรายการช่วยคิดช่วยทำวันนี้กระผมถวิลสุวรรณมณีดำเนินรายการลากันด้วยเวลาเพียงนี้เพื่อพบกันใหม่ครับจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันสวัสดีครับ
ท่านกำลังฟังรายการช่วยคิดช่วยทำรายการที่ส่งเสริมความปัญญาพัฒนาคุณภาพชีวิต ดำเนินรายการโดยถวิล สุวรรณมณีส่งจดหมายแสดงความคิดเห็นเสนอแนะประเด็นปัญหาทุกสาขาการเกษตรถึงรายการช่วยคิดช่วยทำสถานีวิทยุมก.บางเขนเขตจตุจักรกรุงเทพ 10900